สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้ในเกมที่ชื่อว่า Mecharashi นั่นเองนะครับเป็นเกมมือถือหุ่นรบมาในแนว SRPG นั่นเองนะตอนนี้ตัวเกมมีการ collab กับ Evangelion ด้วยนะครับจะมีในส่วนของตัว Exclusive ระดับ S ด้วยนะครับที่เป็นนักบินเนาะแล้วก็ชุดอัปเกรดต่างๆที่ผู้เล่นสามารถรับได้ฟรีผ่านกิจกรรมต่างๆในเกมเลยนั่นเองนะผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศในส่วนของการ collab ใหม่อันนี้แล้วก็สอนการเล่นเบื้องต้นในเกมนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยตอนนี้เราก็อยู่หน้าบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับในส่วนของตัวเกมนะครับที่มีการ collab กับ Evangelion นะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวพลขับใหม่นะครับหรือว่านักขับใหม่แบบจำกัดเวลานะครับในส่วนของตัวระดับ S ขึ้นไปเนาะที่จะเพิ่มเข้ามานะครับก็จะมีอาซึกะชินจิอิคาริแล้วก็เลนั่นเองและนอกจากนี้นะครับมีการ collab กับ Evangelion นะครับก็จะมีในส่วนของตัวหุ่นใหม่ด้วยไม่ว่าจะเป็นหุ่น 01 หุ่น 00 หุ่น 02 นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวหุ่นที่จะมีการ collab กับ Evangelion นั่นเองทุกผู้ชมครับและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของตัวละครที่ผู้เล่นเพียงแค่ทำการ login นะครับก็จะได้ตัวละครนี้ฟรีเลยนะครับตัวละครนี้มีชื่อว่าชินจิอาคารินั่นเองนะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่ผู้เล่นเพียงแค่ทำการ login นั่นเองนะผู้ชมครับกิจกรรมตัวนี้นะครับจะมีตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้นั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับตัวกิจกรรมชินจิอาคาริโอเคครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นเบื้องต้นกันนะครับตรงนี้ผู้เล่นสามารถทำการสลับหุ่นลงไปมาได้ด้วยนะครับผมอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราจะเอาตัวนี้ลงก็สลับแบบ นี้
Hope we're all accounted for.
ลงไปนะครับสามารถสลับตัวนี้ได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวละครจาก Evangelion นะครับไม่ว่าจะเป็นพลขับแล้วก็ในส่วนของตัวหุ่นยนต์นั่นเองท่านผู้ชมแล้วก็ในเกมนี้นะครับมันจะมีสัญลักษณ์แบบนี้ด้านซ้ายล่างแบบนี้นะครับถ้าเราไม่รู้ว่าคืออะไรบ้างเราสามารถดูด้านซ้ายบนได้เลยนะครับก็จะมีบอกนักสู้ พลโจมตีนะครับแต่รายละเอียดตรงนี้เขาจะบอกค่อนข้างชัดเจนนะครับช่างกลนะครับเอาไว้ซ่อมหรืออะไรแบบนี้นั่นเองทีนี้นะครับเราจะไปเล่นเราให้กดด้านขวาล่างเลย นี่ครับมันก็จะเป็นการเล่นแบบนี้นะครับทีนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็จะเป็น turn ของเราก่อนเนาะก็จะมีอะไรอยู่บ้างนะครับแล้วก็ด้านขวาบนนะครับจริงๆมีระบบอัตโนมัติด้วยนะครับมีเร่งความเร็วเนาะอันนี้เราก็เลือกเลยว่าเราจะใช้ตัวไหนในการเล่นนะครับหรือว่าตัวไหนที่สามารถทำการโจมตีได้หรือว่าตัวไหนทำการเคลื่อนพลแล้วก็สามารถโจมตีได้เช่นผมเลือกตัวละครที่มาจาก Evangelion นะครับตัวนี้เนาะ ก็ทำการโจมตีก็โจมตีแบบนี้นะครับ นี่ครับผมโอ้ยหุ่นสวยมากเลยนะ นี่ครับ อะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวที่สามารถทำการโจมตีระยะไกลได้ใช่ไหม เราก็ทำการโจมตีนะครับใช้ตัว AP นะครับ3แล้วกัน นะครับทำการเล็งเนาะส่วนใหญ่ก็แนะนำให้เล็งทางด้านที่มันเป็นอาวุธมากกว่าเนาะ ดูครับ
Nowhere left to hide.
นี่
I've got you.
ตูมเข้าไปครับ นี่ครับผม โดนสวนนิดหน่อยนะ พอประมาณ นะทีนี้นะครับเดี๋ยวดูก่อนว่า สามารถโจมตีได้ปะ เคลื่อนย้ายมาตรงนี้นะครับก็คือสามารถทำการโจมตีได้ ซ้ำไป โอ้โหโดนนิดหน่อยเอง เคลื่อนพลตัวนี้มาก็ได้นะครับถ้ามันโจมตีไม่ได้นะ แล้วก็ทำการโจมตีซ้ำไป นี่ครับ นะกันได้นะประมาณนี้ รอนะครับคือเดี๋ยวเราเล่น turn ของเราให้หมดก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเป็น turn คู่ต่อสู้นะครับ ก็ทำการโจมตีตัวนี้แล้วกัน นี่ครับใกล้ๆประมาณนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้เนาะตัวนี้มันจะเป็นตัวละครที่สามารถทำการ ซ่อมได้นะครับแล้วก็โจมตีได้เนาะ เนี่ยถ้าซ่อมก็เลือกอย่างเช่นตัวนี้ ใกล้ๆนะครับก็คือจะเป็นการซ่อมแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นระบบการเล่นแบบ manual นะครับ ทีนี้ท่านผู้ชมครับเราสามารถทำการเร่งในส่วนของตัว speed ได้นะครับด้านขวาบนเนาะก็คือเดี๋ยวเราจะใช้ระบบอัตโนมัติตรงนี้ เพิ่มเติมได้เช่นกันนะครับ นี่ อัตโนมัติเนาะเนี่ยมันก็จะทำการเล่นอัตโนมัติเลย นะครับเนี่ยมันก็จะทำการเล่นแบบนี้อัตโนมัติแบบรัวๆเลย นี่ครับกลยุทธ์ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ เห็นปะก็คือตัวละครจะจัดการเองทั้งหมดนะครับเป็นระบบอัตโนมัติที่ช่วยผู้เล่นในการฟาร์มด่านอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพอ turn ของเรานะครับเขาก็จะเลือกเดินนะครับแล้วก็เลือกโจมตี แบบนี้เอง นะแบบชิลๆนะครับ นี่นะเห็นปะมันก็จะโจมตีแบบชิลๆนี่อันนี้แบบสำหรับใครที่
Relax. I've got it.
วางแผนตัวละครมาค่อนข้างดีแล้วนะครับนะ
They're gonna regret crossing us.
ก็จัดการแบบนี้ ได้นะครับตัวละครเขาจะช่วยเหลือนะครับ นี่ตัวละครจากอีวานเกเลียนนี่อัดไปโอ้โห ภาพสวยมากนะสำหรับตัวละครนะครับ ดูครับนี่โดนไปอีกโดนไปอีก นี่ครับ ทำการกางอาณาเขตไว้นะครับผม นี่ครับ โอเคทีนี้นะครับก็รอ turn เขาหรืออะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้ก็จะ เป็นรูปแบบการเล่นเบื้องต้นนะครับเราก็เล่นตามภารกิจต่างๆที่เขากำหนดไม่ว่าจะเป็นจบ
My shield and I are here for the team.
turn ใน10 turn นะครับหรือว่าจัดการศัตรูทั้งหมดห้ามมีหุ่นยนต์ตัวไหนเสียหายหรืออะไรประมาณนี้นะก็แล้วแต่นะครับหลังจากจบตัวเนี้ย เราก็จะได้พวกของรางวัลต่างๆเพิ่มเติมภายในเกมนั่นเองก็ให้ดู
My shield and I are here for the team.
gameplay กันประมาณนี้ต่อมานะครับเรามาดูพลขับกันบ้างนะครับตัวพลขับตรงนี้นะครับ แต่ละตัวละครนะครับจะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปอย่างเช่นอาซึกะนะครับก็จะมีความสามารถอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับก็คือก็จะเป็นอาวุธที่ใช้ในส่วนของตัวอาวุธด้ามยาวนะครับเวลาที่ไปขี่หุ่นยนต์นะครับก็แนะนำให้ใช้ในส่วนของตัวหุ่นยนต์ที่ใช้อาวุธด้ามยาวหรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะผู้ชมครับ แล้วก็ตัวนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างใช่ไหมครับก็คือเราสามารถทำการอัปเกรดในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์ชีวภาพนะครับก็จะเป็นการอัปเกรดทักษะต่างๆนะครับในการเปิดใช้งานเนาะอย่างเช่นเราเปิดใช้งานแบบนี้ไปเนาะก็จะมีทักษะเพิ่มเติมนะครับในความสามารถต่างๆอะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับเนี่ยเราสามารถทำการอัปเกรดเพิ่มเติมนะครับเพื่อปลดล็อกความสามารถใหม่ๆของตัวละครได้ เห็นนะเนี่ยครับ เดี๋ยวมันจะมี skill ทักษะเพิ่มเติมขึ้นมาอีก นี่ครับเราก็ทำการอัปเกรดแบบนี้เนาะก็คือตัวไหนถ้าเราเล่นยาวๆเราชอบนะครับก็แนะนำให้ทำการอัปเกรดทั้งหมดนะครับเพื่อทำการปลดล็อกพวกขีดจำกัดต่างๆเมื่อผมอัพประมาณนึงแล้วใช่ไหมครับจริงๆถ้าอัพหมดนะครับมันจะมี status ตรงนี้ที่เปลี่ยนไปเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอาวุธด้ามยาวนะครับแล้วก็จะมีบอกเนาะถนัดปืนกลนะครับแล้วก็ตัวนี้เนาะก็จะเป็นในส่วนของตัวการหลบหลีกอะไรแบบนี้เพิ่มเติมนั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็จริงๆเราสามารถทำการอัพเลเวลตรงนี้ได้แล้วนะครับ เราอัพ max แล้วนะครับก็คือเลเวล70เนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับเราสามารถทำการ อัปเกรดเพิ่มศักยภาพของตัวละครเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ถ้าเรามีตัวแต้มเนาะเนี่ยแบบเนี้ย เราก็อัพไปนะครับเพื่อปลดล็อกตัวคุณสมบัติเพิ่มเติมของตัวละคร เนี่ยมันจะมีความสามารถเพิ่มเติมขึ้นมา แบบนี้เลยนะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นการปลดล็อก ทุกอันแล้วนะครับก็คือจะมี5ระดับนะครับก็คือ max แล้ว ตัวอื่นก็เช่นกันนะครับนะตรงนี้ ก็จะมีเลเวลที่เราอัพ max แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้เราสามารถทำการอัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับถ้าเราอัพนะครับมันก็จะทำการปลดล็อกตัว skill พิเศษของตัวละครเพิ่มเติมด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีบอกนะว่าตัวนี้ถนัดปืนกลหนักนะครับแล้วก็ปืนกลไรเฟิลซุ่มยิงนะครับก็คือใช้ได้หลายแบบเนาะแล้วก็จะมี status เพิ่มเติมนะครับอยู่ที่การอัปเกรดตรงนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นการขับเคลื่อนที่ผู้เล่นสามารถทำการ ติดตั้งนะครับในส่วนของตัวนี้เพิ่มเติมได้นะครับตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติบอกนะครับว่าแต่ละอันอะไรบ้างนะครับเราก็สามารถติดตั้งพวกชิปพวกนี้ลงไปได้นะครับผมก็เหมือนกับทุกตัวละครนะที่เหลือก็คล้ายๆกันนะครับไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเนาะหลักๆก็มีเลเวล นะครับแล้วก็ทำการอัปเกรดตัวละครเพิ่มเติมตรงนี้นะครับแล้วก็ skill ทักษะต่างๆนะครับอย่าลืมอัพให้หมดเลยนะถ้าเราเล่นตัวนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับต่อจากพลขับนะครับก็จะมีการวิจัยและพัฒนาเนาะตรงนี้นะครับก็จะมีการฝึกพิเศษของพลขับนะครับถ้าเรามีแต้มเนาะก็จะมีเกี่ยวกับพลขับต่างๆที่ผู้เล่นสามารถทำการปลดล็อกความสามารถเพิ่มเติมได้นะครับก็จะมีบอกนะว่าพลขับแต่ละสายนะครับมันจะมีความสามารถอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับตัวนี้เราก็อย่าลืมเข้ามาทำการอัปเกรดด้วยเนาะนอกจากพลขับแล้วนะครับจะมีการวิจัยหุ่นต่างๆที่ผู้เล่นสามารถเข้ามาทำการปลดล็อกได้เนาะก็จะมีในส่วนของตัวการบวก HP ต่างๆในแต่ละสาย อะไรแบบนี้เช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีการวิจัยอาวุธต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโจมตีระยะประชิดในส่วนของตัวอาวุธต่างๆ เพิ่มเติมอย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นการเพิ่มโล่นะครับ อะไรแบบนี้เพิ่มเติมนั่นเองท่านผู้ชมครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเมชานะครับหรือว่าหุ่นยนต์เนาะหุ่นยนต์ในเกมนี้นะครับก็จะมีภาพรวมที่แตกต่างกันไปนะครับ เราเอาตัวหุ่นหลักๆของ Evangelion แล้วกันเนาะตรงนี้เราปรับแต่งอะไรได้บ้างนะครับ เราก็สามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้เหมือนจะเป็นตัวทาสีนะครับ แต่จริงๆตัวนี้มันโอเคอยู่แล้วนะ จริงๆไม่ต้องไปแบบทาสีอะไรมากมายนะ ผมว่าของเดิมมันค่อนข้าง work อยู่แล้วนะ เดี๋ยวเอาตัวละครอื่นๆที่ เราไม่ซีเรียสอะไรพวกนี้มากนะครับ ก็คือเราสามารถทำการทาสีตัวละครเพิ่มเติมได้นะครับ เนี่ยเราปรับแต่งได้เลยเนาะตรงเนี้ยเราเปลี่ยนได้เลยนะครับ เราใช้แบบนี้ก็ได้ ลำตัวนะครับ เราจะเป็นสีไหนแบบเนี้ย คือมันปรับสีได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะว่าชอบสีไหนอะไรยังไงอะนะ แล้วมันปรับออกมาคือแบบ หุ่นสวยเลยนะ เนี่ยดูดิ สวยเลยนะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็การทาสีอาวุธต่างๆ เราก็สามารถปรับได้ คือชอบสีไหนอะไรยังไงเนี่ยดูดิ คือสวยเลย เนี่ยเราสามารถปรับแต่งตาอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทาสีเฉยๆนะครับ แล้วถ้าเป็นหุ่นจากเอวาเกเลียนนะครับผม มันจะทาสีได้แต่อาวุธเนาะ ตรงนี้ต้องรอปลดล็อกก่อนนะครับ unit ไม่สามารถทาสีได้ก็คือเหมือนน่าจะล็อกไว้ให้เป็นสีพื้นฐานตรงนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ ที่เหลือเราสามารถปรับแต่งอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะมีการปรับแต่งตัวหุ่นนะครับ เราสามารถทำการปรับแต่งได้นะครับ ตรงนี้เนาะ แต่ว่าหุ่นที่มันมาเพิ่มเติมแล้วนะครับ ให้ใส่เป็นเซตเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเซตเอวาเกเลียนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆเราก็สามารถเปลี่ยนตัวเซตได้ ตรงนี้นะครับ แต่ไม่ค่อยแนะนำให้เปลี่ยนเนาะ เพราะว่าตัวนี้มันสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ ก็คือตัวหุ่นตรงนี้เราสามารถทำการอัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับ ก็คือ มันจะมีแขนให้เราทำการอัปเกรดนะครับ เพื่อ status ที่สูงขึ้น แบบนี้เราก็ทำการอัพไป เนี่ย เราก็ทำการอัพไปเนาะ แบบนี้ นะครับ ถ้ามีวัสดุแล้วก็อัปเกรดเพื่อทำการ เพิ่มความสามารถของตัวละครเนาะ อันนี้จะเป็นอัปเกรดคุณภาพ แล้วก็จะมีเสริมพลัง นะครับ ตัวนี้เราก็เลือกนะครับว่าเราจะเสริมพลังอันไหนนะครับ แต่ตรงนี้มันเป็นเลเวลสูงสุดแล้ว ส่วนอื่นที่น่าสนใจนะครับ จะอยู่ด้านขวาล่างตัวนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวการเล่นโหมดต่างๆนะครับผม ตัวนี้เนาะ อย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นตัว dungeon ที่เราสามารถเลือกหุ่นตรงนี้นะครับ เขาจะมีกำหนดนะว่าเราสามารถเอาหุ่นตัวไหนไป ได้บ้างนั่นเองท่านผู้ชมครับ แล้วก็ทำการไปปฏิบัติเนาะ แต่ว่าต้องเลือกหุ่นทั้งหมด 5ตัวละครนะครับ ตัวนี้นะ เราเลือกตัวแรกก่อน แล้วก็ทำการเลือกเพิ่มเติมนะครับ คือเลือกลงไปทั้งหมด 5 ตัวนะ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการเริ่มปฏิบัติการตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนพวกคล้ายๆ roguelite นะครับ ลงเข้ามาเล่นในด่านทรัพยากรแบบนี้นะครับนะเขาก็จะมีจุดบอกนะครับ มีเขต อะไรแบบนี้นะครับ เราเข้าไปทำการต่อสู้นะครับ ในแต่ละด่านเขาจะมีเงื่อนไขอยู่นะว่า เราต้องทำอะไรบ้าง เราจะได้ของรางวัลอะไรบ้างนะครับ จะเป็นการสุ่มเข้ามานั่นเองท่านผู้ชมครับ แล้วก็จริงๆก็จะมีตัวภารกิจอื่นๆนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ใช่ไหมที่เราเข้าไปเล่นเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ มันยังมีอื่นๆอีกนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่เราสามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ ในการต่อสู้นะครับ มันจะมีด่านที่ผู้เล่นสามารถเข้ามาฟาร์มทรัพยากรต่างๆ เช่นตัวนี้นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกนะครับ มีอีกหลายอันเนาะ นี่ครับ นี่ก็เข้ามาเล่นเพื่อทำการฟาร์ม นี่ครับ มันจะเป็นของรางวัลต่างๆ ที่ผู้เล่นจะได้รับนะครับ ตัวอย่างของรางวัลเนาะ เราเข้ามาเลยนะครับ อันนี้จะเป็นพวกเรียกว่าเป็น dungeon การฟาร์มทรัพยากรต่างๆ แล้วกัน นะ เพราะว่าเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ จะมีบอกนะว่าเราเข้าไปแล้วเราจะได้อะไรบ้างนะครับ พวกรางวัลต่างๆ อะไรแบบนี้นะ ก็อย่าลืมเข้ามาลงด้วยนะครับ ในส่วนของภารกิจเพิ่มเติม นี่ครับ มันก็มีอีกหลายอันนะ นี่ ก็ลองดูนะครับ มีค่อนข้างเยอะเนาะ หลักๆก็ประมาณนี้นั่นเองนะผู้ชมครับ สำหรับเกมนี้เนาะ ใครที่สนใจเกมนี้นะครับ อย่าลืมนะ ตัวเกมนะครับ collab กับ Evangelion นะครับ แค่ login ผู้เล่นก็ได้ในส่วนของตัวพลขับใหม่แล้วนั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะครับ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ